ไอโอมานี่ดิ
พ่อจะสู่ครับ เข้าใจนะพ่อนะ
มานั่งดิ
นั่ง
นั่งดิ
แล้วนะเข้าใจพ่อ
เอาไม้มา
ไป
ไปมา
นั่นแหละ
ไปนั่งอยู่ด้วย
เองแสดงวีรกรรมอย่างนี้นะโอนะ
พ่อคือก่อนพ่อผม
เองไม่หายเลยนะโอนะ สร้างแต่ปัญหานะโอนะ
ไม่เคยหายอ่ะ
ฮะ
ไม่เคยหายเลยโออ่ะ
นะ คือ หลายคนถามว่าโออยู่ไหนอยู่ดีกินดีครับ
ครับ
แต่ทำตัวไม่ดีเหมือนเดิมไม่รู้จะสอนยังไงแล้ว
ครับ
กูไม่อยากจะมาฆ่าประจานมึงหรอก
ครับ
เองก็รู้ตัวว่าเองอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ครับ
มันเกินเยียวยาไหมโอ
โอไม่หายอ่ะ
หาไป
โอกลับไปแล้วโกกลับมาโอกลับมาอีกอ่ะ
คือดื้อไม่รู้จะ ดื้อยังไงอ่ะ แบบโอ้โห
แล้วโอกินยาด้วยอ่ะ
แล้วเลิกกินแล้วไม่
แล้วโอน้อยอ่ะ
กินนอนเดี๋ยว
ขนาดว่า
นี้ไม่กินจิตเวชแล้วครับหายแล้ว
เองไม่กินจิตเวชแต่เองก็พฤติกรรมเองไม่ดีเลยโอ
จะทำตัวให้ดีขึ้นได้ไหมครับจะไม่
คือโอ
กาว
ฉันถามแค่นี้
ครับ
ให้โอกาสแกมาเป็นครั้งที่108แล้วไอ้ครั้งนี้แกไปเข้าไปขโมยมือถือด้วยเนี่ย
เข้าใจปะทีเดียวก็สัมภาษณ์เพื่อนไปก่อนไปเยี่ยมพ่อ
โอไม่หายโอไม่ดมโอไม่ดมกาว
ชี้ไปไหน
โอด้วน
เร็ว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  ใครที่ถามว่าโออยู่ไหนมันยังอยู่ปกติฮะแต่พยายามให้มันออกกล้องอ่ะ คือคนเมตตาเยอะมากคือไม่อยากจะขายน้องอ่ะคือแค่ไม่รู้จะสอนยังไงเองอ่ะ เยอะ เยอะ
กล้าอย่างเดียวเลย
น่าจะลง
อายุเนี่ย
ไม่หายนี่ไม่ดมกาวไม่หาย
เดี๋ยว
งงงอยู่ดมกาวไม่หาย
คือแบบ ไม่น่ารักเลย หาพี่วันไม่ได้
สิบหลอด
ไอพี่วันตอนที่มันอยู่วัดผู้อ่ะมันดื้อแบบนี้ไหม
ไม่หาย
มันนั่งนอนมันนั่งนอนอย่างนั่งนอนเนี่ย
แต่ทำหน้าของพี่นิว
มันนั่งแล้วก็นอนนั่งแล้วก็นอนแล้วฝั่งโน้น
ไม่ตอนที่มันอยู่วัดผู้
พี่นิวพาหลอน
มันไม่กล้าดื้อหรอกอาจารย์มันตาย
พาหลอน
แต่ทำไมมันอยู่นี่มันดื้อจังเลยอ่ะ
ไม่รู้ดิ มันไม่กล้าดื้อนั่นดื้อนั่งนอนอยู่อย่างนี้มันก็นอนแล้วนั่งมันก็นอนอย่างนี้มันทำไปไหน
ดึง
คือดื้อมากเลยอ่ะพี่วัน
ใช่มันรั่วออกมาได้ไงผมไม่รู้
เองโดนเยอะไหมโดนตีนเยอะไหม
เดินมันก็โดน
มันไม่เข็ดนะมองดูอ่ะ
โอ้โอกลับไปบ้านแล้วนะ หน้าตาเลี้ยงนะเราอ่ะ
ฮะ
หน้าตาเลี้ยงขึ้นนะ
คืองงว่ามันรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้ไม่หาย
มันเป็นอะไรวะไม่รู้ผมไม่รู้
ฮะ
ไม่ยอมกินข้างร้อนสัน
มันรอดมาได้ไงวะ
ไม่ยอมกินอึ่งคกไม่ลองไม่ลองกินอึ่งคกร้อนสันดู หน้าแหละ
พอให้โอกาสเยอะโอ้โหเกเรทันทีเลย
สวัสดีคนเข้ารับชม 1,980 นะครับ
เดี๋ยวไปไม่ทำอะไร ไอ้ไปทำอะไร
เดี๋ยวก่อน